High Impact นะครับโปรแกรมอย่างที่บอกว่าทางสสวเองก็อยากจะศึกษานะครับและดูว่าทิศทางในการกำหนดมาตรการรวมถึงนโยบายนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยนะครับสร้างการเติบโตหรือว่ามีประสิทธิภาพในการทำธุรกิจที่มากขึ้นเนี่ยนะครับควรจะมีมาตรการอย่างไร อย่างที่ตอนเช้านะครับท่านก็ได้บอกแล้วว่ามีมาตรการหนึ่งที่ได้รับความสำเร็จมากเรื่องของการได้รับการ refund tax นะครับแต่ก็ทำมา ห้า ปีละแต่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก มันทำให้ High Impact Program อย่างที่ตั้งต้นเนี่ยนะครับว่าเราจะทำอะไรที่จะทำให้มันเกิดผลกระทบในการช่วยเหลือให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับสามารถที่จะเติบโตแล้วก็มีประสิทธิภาพได้ เขาก็เลยมองในสี่มิติ ที่อาจารย์หญิงพูดคำเยอะๆนะครับ จี ดี เอส พี นะครับไม่ว่าจะเป็น Green นะครับไม่ว่าจะเป็น Digital ไม่ว่าจะเป็น Soft Power ซึ่งทั้ง สาม ส่วนเนี่ยนะครับในฐานะของสสวที่ขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็มาตรการที่ช่วยเนี่ยจำเป็นมากๆที่ต้องมี procurement หรือการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อมาผลักดันให้เกิดทั้ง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 สี่มิติเนี่ยครับมันสร้างการเติบโตแล้วก็สนับสนุนให้ เอส เอ็ม อี ได้นะครับผลการศึกษาก็ศึกษามานะครับโดยที่มีวิธีการที่เราดูตั้งแต่การศึกษาข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับในระดับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับเป็นซอสระดับโลกจนถึงเราเองนะครับทางทีมวิจัยเองนะครับก็ลงมือทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการไป benchmark ดูประเทศที่เป็น strategic country ที่เขาทำเรื่อง เอส เอ็ม อี ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นจีน ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน ผ่าน สอง โครงการหลักๆ ที่เราเห็นว่ามัน success มากๆ อย่างจีนก็คือใช้ Little Giant สนับสนุนเลยว่าคนตัวเล็กๆ จะทำให้เป็นยักษ์ขึ้นมาได้ จีนเขามีวิธีการที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือมีมาตรการไปส่งเสริมยังไง ซึ่งมันก็ success มากๆ ก็ยังอยู่ในมิติของทั้งในเรื่องของเอ่อ Green Economy Digital แล้วก็ Soft Power เยอรมันก็มี Mittelstand นะครับ Mittelstand ก็ช่วย แต่ว่าจะสังเกตว่า characteristic ของแต่ละสองประเทศที่เราไปศึกษามาที่มีความสำเร็จมากๆ ในการสนับสนุน เอส เอ็ม อี คืออย่างจีนเนี่ยก็ใช้ดิจิทัลกับ Soft Power เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดแล้วก็ Green ส่วนเยอรมนีเด่นในเรื่องของวิศวกรรม characteristic จะแตกต่างกัน ทางทีมวิจัยก็ไปดูประเทศที่ success นะครับ แล้วก็เอามานั่งเปรียบเทียบวิเคราะห์ข้อมูลจนถึงสังเคราะห์ข้อมูลมาว่า เอ๊ะไอ้มิตินะครับทั้ง สี่ ด้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Green Digital Soft Power และ Procurement เนี่ยเราจะทำกันยังไงดี มาตรการมันควรจะวิ่งไปในการกำหนดทิศทางในการสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ประกอบการเนี่ยอย่างไรดี มันค้นพบครับว่ามันคงไม่ได้ทำแยก จึงต้องสังเคราะห์กันขึ้นมานะครับ สังเคราะห์กันขึ้นมาคือ สี่ มาตรการหรือ สี่ มิติเนี่ยครับ ก็เลยมองว่าประเด็นสำคัญหรือมาตรการเนี่ยควรจะไปอยู่ในทิศทางนะครับทิศทางที่ หนึ่ง หรือประเด็นที่หนึ่งนะครับ เรามองว่า Green Economy เนี่ยมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับที่โลกกำลังมีอยู่แล้วนะครับ เอส เอ็ม อี เองก็ต้อง shift ตัวเอง เปลี่ยนตัวเองให้ได้นะครับ เราก็เลยมองว่า Green Economy กับ Procurement เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในแนวทางที่สสวเนี่ยนะครับน่าจะกำหนดเป็นมาตรการนะครับ ตอนนี้เด็กๆ นักเรียนผมก็ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ TikToker กันหมด งานใหม่ๆที่ทำกันเยอะมากๆ ซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องไปนั่ง retouch เองแล้ว เราสามารถที่จะ prompt และสร้างนะครับวิดีโอคลิปหรือทุกอย่างได้หมด มันเป็นงานใหม่ๆที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นงานสร้างสรรค์นะครับ อยู่ในพื้นที่ของ Soft Power นะครับ อยู่ในการสร้างคอนเทนต์นะครับ ที่มีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับ ซึ่งเราก็เอา Creative Creative Economy กับ Soft Power เนี่ยมาอยู่บน Digital Platform เหมือนกัน หรือ Digital Economy เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการบูรณาการว่าในมิติของ จี ดี เอส พี เนี่ยจากผลลัพธ์ในการศึกษานะครับ มันค้นพบว่าแนวทางในการกำหนดมาตรการหรือร่างมาตรการของสสวเนี่ยเราแนะนำว่าจากผลงานวิจัยนะครับ ควรจะวิ่งไปใน สอง มิตินี้ เวลาพูดถึง green ต้องผลักดัน green ร่วมกับ procurement ครับ การจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อรัฐจะได้ผลักดันและส่งเสริมทำให้เกิดเป็นรูปธรรม ถ้าเราพูดถึง creative economy ต้องวิ่งไปคู่กันกับ soft power มาตรการอยู่บน สอง แกนหลักนี้จากผลการศึกษานะครับ แนะนำมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจากทั้งหมดนะครับ ที่อาจารย์หญิงก็ได้เล่าว่าเอ่อเมื่อเรากำหนดมาเป็นแนวทางอย่างนี้แล้ว โดยการกำหนดมาตรการเนี่ยจริง ๆ แล้วผมย้ำอีกครั้งนึงว่าคำว่ามาตรการเนี่ยนะครับหรือแผนงานเนี่ยนะครับมันจะวิ่งไปอยู่ใน สอง รูปแบบหลัก ๆ ในการทำงาน เพื่อผลักดันให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบของการ enforce มาตรการบางอย่างถูก enforce นะครับถูกกำลังบังคับใช้ อย่างเช่นถ้าจะ green นะครับคุณต้องทำแบบนี้ ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะครับคุณไม่ใช้วัตถุดิบนะครับที่เป็นสีเขียวหรือคุณไม่มีกระบวนการผลิตที่ลดการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยคุณอาจจะสูญเสียบางอย่าง หรือสิทธิประโยชน์บางอย่างนะครับและในมาตรการเดียวกันบางครั้งก็ต้อง encourage ด้วยนะครับผ่านสิทธิพิเศษต่างๆนะผ่าน benefit ต่างๆนะครับที่ผู้ประกอบการเนี่ยจะได้รับเมื่อปฏิบัติตามมาตรการนะครับเพราะฉะนั้นจากทั้งสองแนวทางนี้ต้องวิ่งผ่าน value chain ครับอาจารย์หญิงเลยเล่าถึง value chain ทั้ง สี่ มิติให้ฟัง value chain คือห่วงโซ่ของคุณค่า ห่วงโซ่ของคุณค่าคือมองตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมองกิจกรรมหลักๆ ที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้นะครับห่วงโซ่ห่วงโซ่จริงๆห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain เนี่ยในมุมมองของคนที่กำหนดกลยุทธ์หรือ demand กลยุทธ์เนี่ย value chain สำคัญ